ทบทวนคณิตพิชิตข้อสอบ การแก้โจทย์ปัญหาแผนภูมิรูปวงกลม O-NET ป หก คำชี้แจง หนึ่ง แบบฝึกมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อ สอง ใช้เป็นแบบฝึกเพื่อวิเคราะห์ และแก้โจทย์ปัญหาแผนภูมิรูปวงกลม O-NET ป หก สาม ร่วมแสดงความคิดเห็นติชมใต้คลิป เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป ข้อที่ หนึ่ง แผนภูมิรูปวงกลมแสดงจำนวนครอบครัวที่เลี้ยงสุนัขจำนวนต่างๆ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครอบครัวในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เลี้ยงสุนัขหนึ่งตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงสุนัขสองตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงสุนัขสามตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเลี้ยงสุนัขสี่ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ หมู่บ้านแห่งนี้มีครอบครัวที่เลี้ยงสุนัขสี่ตัวกี่ครอบครัว ข้อสอบ O-NET ป หก ข้อที่ ยี่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ วันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คำถาม หมู่บ้านแห่งนี้มีครอบครัวที่เลี้ยงสุนัขสี่ตัวกี่ครอบครัว มีวิธีคิดดังนี้ จากแผนภูมิรูปวงกลม ครอบครัวที่เลี้ยงสุนัขสี่ตัวคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนครอบครัวในหมู่บ้านทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครอบครัว ดังนั้น ครอบครัวที่เลี้ยงสุนัขสี่ตัวคือ เศษห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัดศูนย์ หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ ห้าคูณสิบสองส่วนสิบ ครอบครัว เท่ากับ เศษหกสิบส่วนสิบ ครอบครัว ตัดศูนย์ หกสิบกับสิบ เท่ากับ เศษหกส่วนหนึ่ง ครอบครัว เท่ากับ หก ครอบครัว ตอบ หมู่บ้านแห่งนี้มีครอบครัวที่เลี้ยงสุนัขสี่ตัวหกครอบครัว ข้อที่สอง ข้อมูลการส่งออกของสินค้าประเภทหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งมีตลาดส่งออกที่สำคัญดังแสดงในแผนภาพวงกลม มูลค่าการส่งออกของสินค้าประเภทหนึ่งของประเทศไทย จีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอเมริกา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และประเทศอื่นๆ สิบเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลข้างต้น ถ้ายอดการส่งออกของสินค้าประเภทนี้ไปยังประเทศจีนมีมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ประเทศไทยส่งออกสินค้าประเภทนี้ ไปยังประเทศจีนมากกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นมูลค่ากี่ล้านบาท ข้อสอบ O-NET ป หก ข้อที่ สิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ถ้ายอดการส่งออกของสินค้าประเภทนี้ ไปยังประเทศจีนมีมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ประเทศไทยส่งออกของสินค้าประเภทนี้ ไปยังประเทศจีนคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับแรก คือ มูลค่าการส่งออกของสินค้าประเภทนี้ ของประเทศไทยคิดเป็นกี่ล้านบาท วิธีคิด ตารางเทียบบัญญัติไตรยางศ์ประเทศไทยส่งออกของสินค้าประเภทนี้ไปยังประเทศจีนคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ดังนี้ ถ้ายอดส่งออกไปยังประเทศจีน สามสิบ ล้านบาท ประเทศไทยจะส่งออกของสินค้าประเภทนี้ หนึ่งร้อย ล้านบาท ถ้ายอดส่งออกไปยังประเทศจีน หนึ่ง ล้านบาท ประเทศไทยจะส่งออกของสินค้าประเภทนี้ หนึ่งคูณเศษหนึ่งร้อยส่วนสามสิบ เท่ากับเศษหนึ่งร้อยส่วนสามสิบล้านบาท ถ้ายอดส่งออกไปยังประเทศจีน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ประเทศไทยจะส่งออกของสินค้าประเภทนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณเศษหนึ่งร้อยส่วนสามสิบ สามสิบตัดกับหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้หนึ่งและสี่ จะได้ สี่คูณเศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่ง เท่ากับสี่ร้อย มูลค่าการส่งออกของสินค้าประเภทนี้ ของประเทศไทยคิดเป็น สี่ร้อย ล้านบาท สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ประเทศไทยส่งออกของสินค้าประเภทนี้ ไปยังประเทศจีนคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยส่งออกของสินค้าประเภทนี้ ไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่สองคือ ประเทศไทยส่งออกสินค้าประเภทนี้ไปยังประเทศจีน มากกว่าประเทศสหรัฐอเมริกากี่เปอร์เซ็นต์ วิธีคิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยส่งออกสินค้าประเภทนี้ไปยังประเทศจีน มากกว่าประเทศสหรัฐอเมริกา ห้าเปอร์เซ็นต์ สาม สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่สาม คือ ประเทศไทยส่งออกสินค้าประเภทนี้ไปยังประเทศจีน มากกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นมูลค่ากี่ล้านบาท มูลค่าการส่งออกของสินค้าประเภทหนึ่ง ของประเทศไทยคิดเป็น สี่ร้อย ล้านบาท วิธีคิด เศษห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณสี่ร้อย ตัดศูนย์ หนึ่งร้อยกับสี่ร้อย เท่ากับ ห้าคูณสี่ส่วนหนึ่ง ล้านบาท เท่ากับ ยี่สิบ ล้านบาท ตอบ ประเทศไทยส่งออกสินค้าประเภทนี้ไปยังประเทศจีน มากกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาท แผนภูมิรูปวงกลมแสดงรายได้ จากการขายข้าวของบริษัทแห่งหนึ่ง ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถ้าบริษัทแห่งนี้มีรายได้จากการขายข้าวตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนรวมกัน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท โดยในเดือนมกราคมและเดือนมีนาคมมีรายได้จากการขายข้าวเท่ากันแล้วบริษัทแห่งนี้มีรายได้จากการขายข้าวในเดือนมกราคมอยู่กี่ล้านบาท ข้อสอบ O-NET ป หก ข้อที่ ยี่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เดือนกุมภาพันธ์ขายข้าวคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนเมษายนขายข้าวคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนพฤษภาคมขายข้าวคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดือนมิถุนายนขายข้าวคิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับแรก คือ เดือนมกราคมและมีนาคมขายข้าวคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ วิธีคิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบ ในวงเล็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บวก หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เดือนมกราคมและมีนาคมขายข้าวคิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ สอง สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่สองคือ เดือนมกราคมขายข้าวคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ วิธีคิด โดยในเดือนมกราคมและเดือนมีนาคมมีรายได้จากการขายข้าวเท่ากัน ดังนั้น เดือนมกราคมขายข้าวคิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ หาร สอง เท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ถ้าบริษัทแห่งนี้มีรายได้ จากการขายข้าวตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน รวมกัน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท สาม สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่สาม คือ บริษัทแห่งนี้มีรายได้จากการขายข้าว ในเดือนมกราคมอยู่กี่ล้านบาท วิธีคิด บริษัทแห่งนี้มีรายได้จากการขายข้าวในเดือนมกราคมอยู่ เศษแปดส่วนหนึ่งร้อย คูณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัดศูนย์ หนึ่งร้อยกับ หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับ แปดคูณสิบห้าส่วนหนึ่ง ล้านบาท เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ตอบ บริษัทแห่งนี้มีรายได้จากการขายข้าวในเดือนมกราคมอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ข้อที่สี่ ลุงใจขายไอศกรีมในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ได้หกร้อยแท่ง โดยร้อยละของจำนวนไอศกรีมที่ลุงใจขายได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์แสดงด้วยแผนภูมิรูปวงกลมดังนี้ วันจันทร์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันอังคาร สิบเปอร์เซ็นต์ วันพฤหัสบดี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันศุกร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้นทุนของไอศกรีมแท่งละเจ็ดบาท และลุงใจขายไอศกรีมแท่งละสิบบาท ลุงใจขายไอศกรีมในวันพุธได้กำไรกี่บาท ข้อสอบ O-NET ป หก ข้อที่ สิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ วันจันทร์ขายไอศกรีมคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันอังคารขายไอศกรีมคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ วันพฤหัสบดีขายไอศกรีมคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันศุกร์ขายไอศกรีมคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับแรก คือ วันพุธขายไอศกรีมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ วิธีคิด วันพุธขายไอศกรีมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบ ในวงเล็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันพุธขายไอศกรีมคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ลุงใจขายไอศกรีมในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ได้หกร้อยแท่ง สอง สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่สองคือ วันพุธขายไอศกรีมได้กี่แท่ง วิธีคิด วันพุธขายไอศกรีมคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น วันพุธขายไอศกรีมได้ เศษ สามสิบส่วนหนึ่งร้อย คูณหกร้อย ตัดศูนย์ หนึ่งร้อยกับหกร้อย เท่ากับ สามสิบคูณหกส่วนหนึ่ง แท่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แท่ง วันพุธขายไอศกรีมได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แท่ง สาม สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่สาม คือ ลุงใจขายไอศกรีมในวันพุธได้กำไรกี่บาท วิธีคิด ถ้าต้นทุนของไอศกรีมแท่งละเจ็ดบาท ลุงใจขายไอศกรีมแท่งละสิบบาท แสดงว่าลุงใจขายไอศกรีมได้กำไรแท่งละ สิบลบเจ็ดเท่ากับสามบาท ดังนั้น ลุงใจขายไอศกรีมในวันพุธได้กำไร สามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับห้าร้อยสี่สิบบาท ตอบ ลุงใจขายไอศกรีมในวันพุธได้กำไรห้าร้อยสี่สิบบาท ข้อที่ห้า ร้านเครื่องเขียนแห่งหนึ่งมีสีจำหน่ายสามชนิด คือสีไม้สีเทียนและสีน้ำรวมกันเจ็ดสิบกล่อง โดยมีจำนวนสีแต่ละชนิดดังแสดงในแผนภูมิ แผนภูมิแสดงจำนวนสีแต่ละชนิดดังนี้ สีไม้ร้อยละหกสิบ สีน้ำยี่สิบเอ็ดกล่อง จงหาว่าร้านเครื่องเขียนแห่งนี้มีสีเทียนคิดเป็นร้อยละเท่าใด ข้อสอบ O-NET ป หก ข้อที่สิบห้าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ร้านเครื่องเขียนแห่งนี้มีสีน้ำยี่สิบเอ็ดกล่อง หนึ่ง สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับแรก คือ สีน้ำคิดเป็นร้อยละเท่าใด วิธีคิด เศษยี่สิบเอ็ดส่วนเจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อย ตัดศูนย์ เจ็ดสิบกับหนึ่งร้อย เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดคูณสิบส่วนเจ็ด นำเจ็ดไปตัดกับยี่สิบเอ็ด ได้สามกับหนึ่งจะได้ สามคูณสิบส่วนหนึ่ง เท่ากับสามสิบ ดังนั้น สีน้ำคิดเป็นร้อยละสามสิบ สอง สิ่งที่ต้องหาคำตอบเป็นอันดับที่สองคือ สีเทียนคิดเป็นร้อยละเท่าใด วิธีคิด สีไม้คิดเป็นร้อยละหกสิบ สีน้ำคิดเป็นร้อยละสามสิบ ดังนั้น สีเทียนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยลบในวงเล็บหกสิบบวกสามสิบ เท่ากับสิบ ตอบ ร้านเครื่องเขียนแห่งนี้มีสีเทียนคิดเป็นร้อยละสิบ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ